มีพี่เก๋นะคะพี่เก๋ พี่เก๋ คนนี้พี่เก๋ค่ะ คนนี้พี่กิฟต์นะคะพี่กิฟต์น่าจะเห็นในละครอยู่แล้วนะคะดีใจไหมคะพี่กิฟต์มาเที่ยว อันนี้ก็มาไกลค่ะมาจากญี่ปุ่นนะคะชื่อพี่เอมิโกะค่ะ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะคะเป็นเพื่อนและเป็นแฟนคลับกันนะคะมีพี่ปลายพี่ปลาพี่ชนนะคะพี่ น้องนะคะแล้วก็พี่นุนานะคะทั้งหมดก็มาร่วมสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนนะคะเนื่องในวันสงกรานต์ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ใครมีอุปกรณ์ฉีดน้ำกันบ้างในวันนี้ จริงดิไม่มีเลยเหรอ แล้ววันนี้ได้เปียกกันบ้างหรือยัง แล้วจะเปียกกันไหมเนี่ย จริงดิ มาขอคุณแม่หรือยัง ฮะบ่ายโมงกะว่าเปียกแน่บ่ายโมงใช่ไหม ฮะ เปียกแน่บ่ายโมงเลยนะ โอเคตอนนี้แห้งก่อนแห้งก่อนเดี๋ยวชมการแสดงก่อนนะโอเคเดี๋ยวค่อยเปียก
ใครเอาน้ำมาเร็ว พี่จอยเปียกผม
เดี๋ยวพี่จะสาด